สวัสดีครับ วันนี้คุณพ่อพาน้องผ้าไหมมาทานข้าวนอกสถานที่ ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ
ครัวแม่แป๊ด
ร้านครัวแม่แป๊ดร้านชื่อดังจังหวัดหนองคายนะครับ
กินกุ้งเต้น
มากินกุ้งเต้นผ้าไหมกินกุ้งเต้นได้ไหมคะ
เอาลูกเอา
ผ้าไหมกินกุ้งเต้นได้ไหมลูก
พ่อเขาไม่มีหลอดเหรอ
เดี๋ยวขอก็ได้ผ้าไหมกินกุ้งเต้นเป็นไหมลูก
เป็ด
กินเป็นเหรอลูกแน่ใจเหรอคะ
มันเผ็ดมันเผ็ด
อ๋อมันเผ็ดนะลูกนะ
เป็ด
หนูเอาอะไรมาด้วยเหรอลูกหนูเอาตุ๊กตาอะไรมาด้วย
ปู
ทำไมเอามาด้วยล่ะลูกหนูรักมากไหม
ปู ไม่นอน
ไหมนอนเลยเหรอลูก โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อจะกินข้าวนะกับคุณแม่นะ หนูนอนดูนะ โอเคไหมมันแน่เอาแว่นเอากระจกไปทำไมอ่ะลูก
แม่ไม่ตอบ
นี่ครับร้านครัวครัวคุณแป๊ดนะครับบรรยากาศ
นอน
วันนี้วัน
ครัวแม่แป๊ด
วันเสาร์ครัวแม่แป๊ดนะครับคนไม่ค่อยเยอะเท่าที่ควรเพราะว่าเวลาประมาณบ่ายโมง
นอน
เขาอาจจะมาทานกันหมดแล้วนะครับ
เอาเอานี้ออกสิ
ไม่เป็นไรไม่ถ่ายก็แค่นี้แหละโอเคแม่ลูก